ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามคดีของหมอแอร์หมออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ล่าสุดคดีเดินทางมาถึงจุดที่ศาลอาญามีคำสั่งประทับรับฟ้องหมอแอร์ฐานลักลอบขายยาเสียสาวโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังจากคดีนี้เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนเชิงลึกมาเป็นเวลากว่าหกเดือนในที่สุดศาลก็มีคำสั่งประทับรับฟ้องขณะเดียวกันคดีนี้เต็มไปด้วยเงื่อนงำเต็มไปด้วยคำถามโดยเฉพาะสาเหตุอะไรที่พนักงานสอบสวนถึงทำคดีล่าช้าเพิ่งจะส่งสำนวนให้อัยการเพียงแค่หนึ่งวันก่อนครบกำหนดฝากขังอะไรที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ล่าช้าไปติดตามได้จากรายงานของคุณสานนท์เจริญพันธ์
สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พร้อมเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข บุกเข้าจับกุมตัวหมอแอร์ หรือพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล และพวกรวม สิบสอง คน ในข้อหาจัดซื้อยานอนหลับ และยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทจากคลินิกต่างๆ โดยใช้ชื่อผู้ป่วย และแพทย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนำมาขายต่อในตลาดมืด ยาเหล่านี้ถูกนำไปใช้เป็นยาเสียสาว เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลการจับกุมไปถึงแพทย์ และผู้เกี่ยวข้องอีกหลายราย พร้อมกับยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท หลังจากการสืบสวนอย่างเข้มข้น ตำรวจได้นำสำนวนคดีหมอแอร์และพวกรวม สิบสอง คน ส่งต่อให้กับพนักงานอัยการคดียาเสพติด ในวันที่ สอง กันยายน สองห้าหกแปด นายพงษ์พิเชษฐ์จันทรพรกิจ อธิบดีอัยการสำนักงานคดียาเสพติด เปิดเผยว่าการดำเนินคดีอาญาไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่ตำรวจจับผู้ต้องหาและสอบสวน แต่ยังมีอีกขั้นตอนสำคัญ คือการส่งสำนวนให้อัยการพิจารณา ก่อนจะชี้ขาดว่าสมควรฟ้องคดีหรือไม่
หมอแอร์เนี่ยนะครับมันมันก็มีการจับกุมมาสอบสวนเสร็จนะครับก็มันจะมีบางข้อหาเนี่ยเขาต้องไปขอเลขาปปส ข้อหาสมคบ คือต้องมีหลักเกณฑ์ต่างๆมีระเบียบหลักเกณฑ์ว่าคุณต้องไปออกหมายจับหมายจับสมคบถ้าศาลให้มาคุณก็ถึงมาขออนุมัติสมคบจากเลขาปปสจะก็จะมีคณะอนุเขาเรียกอนุสมคบส่วนกลางว่าหลักฐานครบถ้วนไหมพฤติการ เป็นยังไงเราต้องดูพฤติการว่าสมคบแบบไหนที่คุณกล่าวอ้างมาเนี่ยครบถ้วนไหมมันจะมีมีมีกลุ่มหมอแอร์หมอแอร์เป็นคนสั่งยาเนี่ยแล้วก็มีกลุ่ม เก็บรักษายากลุ่มที่เอาเอายาไปจำหน่ายแล้วก็มีเส้นเงินโอนเข้ามาหมอแอร์หนาอย่างนี้นะเส้นเงินโอนเข้ามาหมอแอร์เพราะว่าโอนมาแล้วก็หลายหลายสิบล้านกันแล้วที่ที่ที่อย.เขาเขาเขาผิดสังเกตเพราะว่าหมอแอร์เนี่ย มีการสั่งยาแต่ก็จะมีเป็นคนจ่ายยาเองหมดคลินิกต่างๆเนี่ยหมอแอร์เป็นเจ้าของคลินิกอยู่สี่คลินิก แล้วก็มีหมอต่างๆเอาชื่อมาแขวนไว้แต่คลินิกเนี่ยไม่มีการเปิดบริการแล้วก็ สั่งยา
อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคดียาเสพติด เปิดเผยว่าตำรวจส่งสำนวนให้ครั้งแรกคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การส่งสำนวนครั้งนี้ถือเป็นการส่งสำนวนแบบสมบูรณ์เป็นครั้งแรก หลังจากก่อนหน้านี้มีเพียงการประสานงานในเชิงโครงสร้าง
ปกติเนี่ยเขาจะต้องมีระเบียบของระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับของสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งกฎหมายให้อำนาจคดีใหญ่เนี่ย แปดสิบสี่ วัน ถ้ามีการแบ่งกันไปเลยในส่วนตัวนะคะมันเป็นปัญหาตั้งแต่รับราชการมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอย่าง แปดสิบสี่ วันเนี่ยถ้ากฎหมายแบ่งไปเลยว่าของตำรวจคุณ ห้าสิบ วัน เรา สามสิบสี่ วันหรืออะไรอย่างเงี้ยแบ่งกันขาดไปเลย ดิฉันเชื่อว่าถ้ามีกฎหมายแบ่งอะตำรวจทุกคนต้องกลัวเดือดร้อนเขาก็จะส่งให้เรา ทีนี้จะไม่มีการโยนกัน พอกรณีคดีคดีครบขังด่วนอ่ะเขาก็จะโยนว่าให้อัยการแล้วหรือว่ามาขาดที่อัยการอัยการก็จะบอกว่าตำรวจทุกคนโยนกัน เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งกันไปเลย ตรงนี้จะโยนกันไม่ได้และอันเนี้ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานต้องเห็นใจผู้ปฏิบัติด้วย ขั้นตอนคือสั่งฟ้องวันนี้มีการสอบผู้ต้องหา มีการเบิกตัวมา ก็เบื้องต้นเท่าก็คือปฏิเสธนะคะ เบื้องต้นก็คือคุณหมอก็ปฏิเสธศาลก็นัดตรวจพยานหลักฐานในเดือนตุลาวันที่ ยี่สิบ ตุลาค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เห็นเอกสารแล้วเขาก็จะต้องมาดีแคลร์ว่าผิดหรือไม่ผิดก็ต้องเป็นการเป็นการออกรบกันในในสงคราม ในบัลลังก์นะคะค่ะ
พลตำรวจตรีนพสิทธิ์มิตรภักดี ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง ยืนยันว่าการทำคดีเครือข่ายของหมอแอร์ไม่ใช่เพียงการสืบสวนทั่วไป แต่ทุกขั้นตอนต้องประสานกับคณะทำงานอัยการอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่วันแรกที่รับคดี เพราะผู้ต้องหาในสำนวนนี้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งแพทย์และตำรวจ
ทำตามกรอบเวลาแต่เพียงแต่ว่างานที่เรา เราดำเนินการสอบสวนเนี่ยมันมันมีงานเพิ่มมา อย่างที่สองท่านให้คำแนะนำ ในเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ย ว่าจะควรจะเพิ่มมันช่วงที่แบบ สองสาม วันก่อนฟ้อง ซึ่งมันเป็นจำนวนประมาณ สิบสาม หัวข้อซึ่งมันเยอะนะช่วงระยะเวลา สองสาม วันก่อนฟ้อง เราก็ทำให้หมดนะครับแล้วในส่วนของปสก็ เขาเรียกอะไรรวบรวมพยานหลักฐาน ได้ สมบูรณ์ครับ ในการในการ มอบส่งมอบสำนวนให้กับอัยการนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีการดำเนินการหลังจากมีการจับกุม บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งเหลือแล้วเนี่ย ก็จะมีการตั้งคดีใหม่นะครับคดีใหม่เนี่ยซึ่งมันเป็นเกี่ยวเนื่องกับคดีเดิม เราจะรวบรวมพยานหลักฐานคราวนี้เราก็จะทำให้ละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีพยานหลักฐานอะไรที่มันตกหล่นเนี่ยสามารถ ที่จะสั่งการหรือว่าประสานคดี แนะนำให้เราดำเนินการสอบเพิ่มได้อีกมันก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นท่านอัยการอาจจะเป็นดุลพินิจท่านว่าท่านจะไป ขออนุญาตให้รวมคดีหรือไม่นะครับขออนุญาตศาลซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดรวมคดีเองเนี่ยมันก็คือพยานหลักฐานมันก็ใช้ด้วยกันได้หมด
สืบสวนความจริงตรวจสอบไทม์ไลน์คดีเครือข่ายหมอแอร์เริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด ตำรวจปราบปรามยาเสพติดบุกจับพันตำรวจเอกหญิงอัญชุรีและพวกก่อนจะขยายผลจับกุมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องและสอบปากคำเจ้าหน้าที่อย.เภสัชกรแพทย์และเจ้าของคลินิกหลายแห่งไม่เพียงแต่การสอบพยานเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินผลตรวจลายนิ้วมือและเวชระเบียนจากคลินิกต้นทางขณะที่สำนวนถูกส่งต่อให้อัยการยาเสพติดพิจารณาอย่างใกล้ชิด สิบสาม มิถุนายน ตำรวจปส.ปรึกษาคดีกับคณะทำงานอัยการเพื่อขอหมายมีการฝากขังครั้งที่สองและขอหมายจับผู้ต้องหาในข้อหาสมคบเพิ่มอีกหลายรายเส้นทางคดีเครือข่ายหมอแอร์เข้าสู่โค้งสำคัญเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด คณะทำงานอัยการมีมติแต่งตั้งผู้ประสานงานและส่งของกลางเข้าสู่การตรวจสอบที่กองวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อยืนยันพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้แน่นหนา ยี่สิบสอง กรกฎาคม ตำรวจและเจ้าหน้าที่อย.ต้องเข้าพบคณะทำงานอัยการยาเสพติดเพื่อปรึกษาทางออกของสำนวนที่เริ่มซับซ้อนมากขึ้นกระทั่ง หก สิงหาคมพลิกสำนวนครั้งใหญ่ผู้การปสหนึ่งพร้อมเจ้าหน้าที่อย.ยื่นขอหมายจับแพทย์อีกถึง สิบเอ็ด คนและมีมติรวมสำนวนเข้าด้วยกันขณะเดียวกันยังสอบสวนบริษัทจำหน่ายยาเพื่อสาวไปยังต้นทางของเครือข่ายด้วยแต่เพียงสองสัปดาห์ต่อมา ยี่สิบ สิงหาคมตำรวจต้องเข้าพบอัยการอีกครั้งเพื่อหารือการร่างฟ้องก่อนที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจะมีการประชุมเพื่อขอมติแจ้งข้อหาสมคบถูกเลื่อนออกไป ยี่สิบเก้า สิงหาคมคดีหักมุมอีกครั้งเมื่ออัยการสั่งให้ประสานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ขอรายงานสารบริสุทธิ์แต่กลับติดปัญหาทางกฎหมายเพราะวัตถุประเภทสองไม่ได้กำหนดให้ต้องตรวจสารบริสุทธิ์ในชั้นศาลแตกต่างจากวัตถุประเภทสี่ที่มีการกำหนดชัดเจนจนทำให้ผู้การปสหนึ่งต้องขอให้อธิบดีกรมยอมออกผลให้เพื่อรักษาทิศทางของสำนวนขณะที่อัยการก็ประสานด้วยวาจาให้แยกสำนวนฟ้อง สิบสอง คนแรกก่อนส่วนแพทย์อีก เก้า คนพร้อมผู้เกี่ยวข้องอีก สอง คนให้ฟ้องในภายหลัง หนึ่ง กันยายนอัยการสั่งด้วยวาจาให้ตำรวจแจ้งข้อหาใหม่เรื่องสารบริสุทธิ์กับผู้ต้องหาทั้ง สิบสอง คนในเรือนจำและเร่งสอบพยานเพิ่มอีก แปด ปากตั้งแต่เจ้าหน้าที่อย.ตำรวจไปจนถึงผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึง สอง กันยายน สองห้าหกแปด พนักงานสอบสวนส่งสำนวนฉบับสมบูรณ์ให้กับอัยการยาเสพติดพิจารณาสั่งฟ้องคดีพลตำรวจตรีนพสิทธิ์ย้ำว่าคดีหมอแอร์ไม่ใช่คดีที่ทำกันอย่างเร่งรีบหากแต่ตำรวจใช้เวลากว่า แปด เดือนเต็มในการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกมิติทั้งคำให้การพยานเอกสารทางการเงินและเส้นทางลำเลียงยาทำให้สำนวนมีความรัดกุมเพียงพอจนไม่มีเหตุผลใดที่กระบวนการจะต้องถูกประวิงเวลา
การช่วยเหลือคดีมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเองเนี่ยคือ เราเราเป็นที่พึ่งในเรื่องการ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยแล้วในการคัดคนหรือว่าในการทำงานเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับในการดูแล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีคดีหมอเนี่ยเป็นไม่ใช่คดีแรกนะเราทำคดีที่สำคัญสำคัญมาเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นเหตุหรือว่าอะไรที่จะทำให้เรา ขาดความยุติธรรมในการทำงานครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยาดา เดชชัย เทียนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์กฎหมายอาญาและอาชญาวิทยา คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บอกว่าอัยการยังมีหน้าที่สำคัญในการพิจารณาสำนวนอย่างรอบคอบ ว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสั่งฟ้องหรือไม่ โดยตำรวจจะส่งสำนวนพร้อมความเห็น เช่น เห็นควรสั่งฟ้อง หรือไม่เห็นควรสั่งฟ้อง มาให้กับอัยการพิจารณา ซึ่งเมื่อรับมาแล้วอัยการมีสามทางเลือก สามแนวทาง ได้แก่ สั่งฟ้อง หากหลักฐานแน่นหนา ไม่ฟ้อง หากไม่มีน้ำหนักเพียงพอ หรือสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังขาดหาย
อำนาจสอบสวนอยู่ที่พนักงานสอบสวนเนาะซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำรวจหรือว่าบางทีก็คือพนักงานปกครองในบางคดีก็มีอำนาจสอบสวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วอัยการไม่ได้มีอำนาจสอบสวนค่ะแต่มีอำนาจแค่เหมือนกับดูรับสำนวนมาแล้วก็มีสามความเห็นอันนั้นนะคะซึ่ง เข้าใจว่าปัจจุบันก็มีร่างการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอยู่เหมือนกันที่จะเพิ่มอำนาจให้พนักงานอัยการสามารถไปร่วมสอบสวนได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันอย่างที่บอกไปอะค่ะอำนาจมันแยกกันอำนาจสอบสวนตอนนี้อยู่ที่พนักงานสอบสวนที่จะเป็นตำรวจหรือฝ่ายปกครองก็ได้ในขณะที่อัยการมีอำนาจอย่างที่บอกไปอะค่ะว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจในการสั่งคดีเนาะอย่างที่บอกว่าฟ้องไม่ฟ้องสั่งไปสอบเพิ่มซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นว่าสำนวนมันมันไม่ได้ค่ะมันต้องการอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยมันก็ต้องสั่งไปสอบเพิ่มซึ่งซึ่งเราบอกว่าทำไมถึงต้องสั่งสอบเพิ่มเพราะว่าการฟ้องคดีอาญาต่อคนคนหนึ่งเนี่ยมันกระทบสิทธิ์มากๆเนาะแล้วก็ยังไม่รวมถึงในแง่ของไอ้กระบวนการยุติธรรมด้วยต้นทุนอะไรต่างๆเราก็เลยต้อง make sure ว่ามันมีพยานหลักฐานที่เพียงพอต่อการที่ว่าคดีนี้จะขึ้นสู่ศาลได้อย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนความล่าช้าในการส่งสำนวนนั้นเกิดจากหลายปัจจัย ไม่สามารถโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีใหญ่ๆ ที่มีรายละเอียดมาก ตำรวจต้องใช้เวลาในการสอบสวน และรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเรียกพยาน การตรวจสอบพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือนิติเวช ซึ่งแต่ละขั้นตอนต้องใช้เวลาและต้องต่อคิว ทำให้สำนวนอาจจะแล้วเสร็จไม่ทันตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนด
เราเข้าใจว่าจริงๆทุกอย่างที่มันความล่าช้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆของเราอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความผิดทางอาญามากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะคือมัน overload ตั้งแต่คดีอาญาแล้วใช่ไหมตำรวจคนนึงไม่ได้ดูแค่อันเดียวไม่ได้เรื่องเดียวแล้วก็เวลาสอบสวนนะคะมันไม่ใช่แค่แบบว่า วันเดียวเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมเดี๋ยวจะเรียกพยานมาอีกอะตรวจสอบพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นิติเวชก็ต้องไปต่อคิวไม่ใช่แบบว่าสั่งเช้านี้แล้วเย็นนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ก็เข้าใจว่าเขาก็พยายามละในลักษณะเนี้ยแล้วล่าสุดเรามีไอ้การออกกฎหมายขึ้นมาค่ะในเรื่องของการกำกับระยะเวลาในหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างเงี้ยซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ออกมาเหมือนกันในลักษณะที่ว่าเออคดีแต่ละอันเนี่ยมันต้องเสร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่ในลักษณะนี้เหมือนกันที่พอมาถึงอัยการอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจว่าตำรวจก็โอเคกว่าจะดันสำนวนพร้อมพยานหลักฐานออกมาได้มาถึงอัยการจริงๆเข้าใจว่าหลังไมค์นี่ก็มีการคำนวณกันแล้วว่าระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ให้ส่งในลักษณะเนี้ยค่ะเพื่อให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติอัยการจะต้องขอให้สอบเพิ่มมันยังพอมีเวลาใช่ไหมซึ่งเวลาหลักๆที่เรากังวลกันน่าจะเป็นในเรื่องอย่างของกรณีหมอแอร์เป็นกรณีที่ว่า จะหมดเวลาฝากขังละฝากขังก็คือในเรื่องของการคุมตัวระหว่างสอบสวนเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันหมดมันก็ต้องปล่อย ปล่อยไม่ได้หมายความว่าดำเนินคดีไม่ได้ค่ะดำเนินยังฟ้องได้อยู่เพียงแต่ว่าอ่ามันอาจจะมีความเสี่ยงกรณีผู้ต้องหาหนีเพราะว่าเราบอกว่าให้คุมขังไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่ากลัวหนีหรือว่ากลัวจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ว่าทุกฝ่ายก็เข้าใจแหละว่าต้องพยายามเร่งภายใต้กรอบระยะเวลาที่จำกัดเหมือนกันค่ะ
สารนนท์เจริญพันธ์ สืบสวนความจริง รายงาน
พักสักครู่ในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามปัญหาคาร์บอมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สะท้อนให้เห็นว่าตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมากองไฟสงครามในครั้งนี้ยังไม่สงบติดตามช่วงหน้าค่ะ